สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกันกับคุณแนทนะคะในรายวิชาสุขศึกษานั่นเองค่ะ สำหรับในครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนกันไปในเรื่อง การปฏิบัติตนนะคะตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเองซึ่งจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณแนทก็ได้สอนเด็กๆไปแล้วเนาะในการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่5นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณแนทก็จะมาสอนนักเรียนต่อนะคะในเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่ข้อที่6จนไปถึงข้อที่10นั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะให้เด็กหยิบหนังสือวิชาสุขศึกษาขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมากันหรือยังคะถ้าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า111เลยค่ะ สำหรับหน้า111นะคะเราก็จะมาเริ่มเรียนนะคะในเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่6กันนั่นเองนะคะซึ่งต่อจากเนื้อหาในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่6นะคะก็จะมีในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ให้ครอบครัวการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนั่นเองนะคะซึ่งการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะลูกนะทุกครอบครัวนะคะก็ควรปฏิบัติด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณนายก็จะมีข้อควรปฏิบัตินะคะมาให้เด็กๆได้ทราบแล้วก็ได้เรียนรู้กันนั่นเอง สำหรับข้อที่1นะคะเขาบอกว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ย ก็นักเรียนก็ต้องรู้จักนะคะแบ่งหน้าที่และก็ช่วยกันทำงานบ้านนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะมีหน้าที่ในการทำอาหารคุณพ่อมีหน้าที่ในการรดน้ำต้นไม้หรือว่าเรานะคะจะมีหน้าที่ในการช่วยคุณแม่ล้างจานหรือว่าทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะลูกนะต่อมาค่ะในข้อ2นะคะเมื่อเกิดปัญหานะคะก็ควรปรึกษากันแล้วก็ให้ทุกคนนะคะในครอบครัวเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็รู้จักยอมรับนะคะในความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะ ในรูปภาพนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะลูกนะในการช่วยกันทำงานบ้านนั่นเองนะคะซึ่งการทำงานบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวของเราเลยนะคะ ต่อมาค่ะในข้อ3นะคะนั่นก็คือมีน้ำใจให้กันเสมอรู้จักพูดให้กำลังใจกันแล้วก็รู้จักขอโทษเมื่อทำผิดนั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะที่สำคัญนะคะเด็กๆนั่นก็คือการให้อภัยนะคะเมื่อคนในครอบครัวเนี่ยเกิดการทำผิดพลาดนั่นเอง ต่อมาค่ะข้อที่4นะคะก็จะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเป็นประจำเช่นการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดร่วมกันนั่นเองนะคะซึ่งในรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะคะในการไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวนะคะแล้วก็การไปเที่ยวพักผ่อนในครอบครัวเนี่ยก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะในด้านครอบครัวเนาะหรือว่าในด้านความผูกพันนั่นเองนะคะ เด็กๆเปิดต่อไปเลยนะคะในหน้า112นะลูกนะ สำหรับในหน้า112นะคะก็จะเป็นหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่7นั่นเองนั่นก็คือการป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทนะคะหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อนี้นะคะก็ถือว่าสำคัญสำหรับนักเรียนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าการป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยสามารถทำได้โดยวิธีใดบ้างนะคะ สำหรับข้อ1ค่ะนั่นก็คือการเดินและข้ามถนนนะคะโดยใช้ทางม้าลายหรือว่าสะพานลอยนั่นเองนะคะซึ่งถนนนะคะเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าถนนนะคะในเขตบริเวณที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีทางม้าลายนะคะไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้ข้ามนะคะซึ่งทางม้าลายนะลูกนะจะสังเกตได้เลยนะคะบนถนนเนี่ยเขาก็จะมีอะไรลูกมีการตีเส้นนะคะเป็นสีขาวนะคะหลายๆเส้นนะคะจนไปถึงสุดถนนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะนั่นแหละเขาเรียกว่าทางม้าลายนะคะ ซึ่งเวลาข้ามถนนเนี่ย ถ้าเด็กๆข้ามไปทางม้าลายนะคะเวลาที่รถเขามานะคะเด็กๆเขาก็จะทราบว่าทางม้าลายนี้นะคะไว้ใช้สำหรับให้คนข้ามนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นสะพานลอยนะลูกนะการสร้างสะพานลอยไว้นะคะก็เพื่อให้คนข้ามนั่นเองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายนะลูกนะในกรณีที่ถนนนะคะมีลักษณะที่เป็น2เลนหรือว่า4เลนนะคะที่มีความกว้างเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะเดินหรือวิ่งข้ามถนนได้เองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงอันตรายมากๆเนาะต่อมาค่ะข้อ2นะคะเดินบนทางเท้านะคะและถ้าไม่มีทางเท้าเนี่ยให้นักเรียนเดินชิดทางด้านขวามือนะคะหรือว่าเดินในทางที่สวนกันกับรถเพื่อที่จะได้เห็นนะคะว่ามีรถแล่นผ่านมาหรือไม่ เนาะต่อมาค่ะข้อ3นะคะไม่เล่นหรือว่าหยอกล้อกันนะคะในระหว่างเดินข้ามถนนนะลูกนะ ต่อมาค่ะข้อ4นะคะขึ้นลงรถประจำทางนะคะเมื่อเวลาที่รถเนี่ยจอดสนิทแล้วนะคะแล้วก็ไม่ห้อยโหนบริเวณประตูรถหรือว่า ยืนบริเวณบันไดรถนั่นเองนะคะคุณแนทขอเสริมความรู้ให้นักเรียนอีกหน่อยนะคะในเรื่องการข้ามถนนเนี่ย นะคะในการข้ามถนนนะคะคุณแนทบอกเด็กๆไปแล้วเนาะว่าต้องข้ามในทางม้าลายนะคะหรือว่าสะพานลอยนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะเวลาที่เราถูกรถชนเนาะและก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะคะเพราะว่าการไม่ข้ามถนนนะคะในทางม้าลายเนี่ยหรือว่าไม่ข้ามสะพานลอยเนี่ยก็จะมีความผิดทางกฎหมายนะคะเด็กๆและก็จะโดนปรับเป็นเงินด้วยนะคะอันนี้ก็คือ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะที่เด็กๆควรปฏิบัติเนาะ ต่อมาค่ะข้อ5นะคะ ก็จะเป็นการช่วยดูแลนะคะเรื่องการปิดไฟนะคะหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะโดยเฉพาะเตาแก๊สหุงต้มในบ้านนะคะเพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้นั่นเองนะคะเช่นตัวอย่างเนี่ยนะคะเขาถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกนะคะเมื่อเลิกใช้งานแล้วเนาะ ต่อมาค่ะในหน้า113นะคะก็จะเป็นในหลักสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่8นะคะนั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเอง เขาบอกว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะเด็กๆจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วก็ควรเลือกการออกกำลังกายนะคะที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเรานะคะและก็เพศแล้วก็วัยด้วยนะคะเช่นวัยเด็กของนักเรียนนะคะเด็กๆก็ไม่ควรออกกำลังกายที่มีการใช้ร่างกายเยอะนะลูกนะอาจจะเป็นการเตะฟุตบอลนะคะหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมเบตเตล็ดกับเพื่อนก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยนะคะ เรื่องเพศเหมือนกันนะคะ เพศชายนะคะก็อาจจะออกกำลังกายโดยการเตะฟุตบอลนะลูกนะ แต่ว่าเป็นเพศหญิงของเรานะคะอาจจะไม่เหมาะสมเนาะทางด้านร่างกายของเราด้วยหรือว่าจะเป็นด้านการแต่งกายด้วยนะคะเพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยสวมชุดนักเรียนนะคะโดยเป็นกระโปรงเนาะเวลาไปเล่นกีฬานะคะโดยการเตะฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะลูกนะในการออกกำลังกายเป็นประจำนะคะซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยนะคะต่อมาค่ะการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเขาบอกว่าเมื่อมีการตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็การสร้างภูมิต้านทานโรคประจำปีเนี่ยทุกคนนะคะเด็กๆควรให้ความร่วมมือในการตรวจนะคะแล้วก็ต้องรู้จักสังเกตอาการแล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆของร่างกายของตนเองด้วยนะคะ ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความผิดปกติอย่างไรหรือเปล่านะคะหรือว่าถ้านักเรียนเนี่ยพบความผิดปกติในร่างกายของเรานะคะเด็กๆก็ ควรที่จะปรึกษานะคะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะให้พาไปหาคุณหมอนะลูกนะเพราะว่าจะได้แก้ไขได้ทันนะคะ ยกตัวอย่างรูปภาพนะคะในหนังสือของนักเรียนนั่นก็คือการตรวจสุขภาพฟันประจำปีนั่นเองนะคะเพื่อป้องกันและก็แก้ไขนะคะในโรคฟันผุนั่นเอง คุณแอดขอเสริมให้เด็กๆอีกนิดนึงนะคะในการออกกำลังกายนะคะเด็กๆควรปฏิบัตินะคะอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนะลูกนะและก็ครั้งละไม่เกิน30นาทีนั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายของเราแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายทุกวันเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ3ครั้งก็พอนะคะ ต่อมาค่ะในหน้า114นะคะสำหรับหน้า114นะคะก็จะเป็นหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติข้อที่9นั่นเองนะคะนั่นก็คือการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าการทำให้จิตใจแจ่มใสและร่าเริงอยู่เสมอเนี่ยสามารถปฏิบัติอย่างไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อ1เลยนะคะการทำจิตใจนะคะให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมออันดับแรกเลยค่ะเด็กๆซึ่งสำคัญต่อตัวเราทุกคนมากเลยนะคะนั่นก็คือการพักผ่อนและนอนหลับนะคะให้เพียงพอเพราะว่าการนอนหลับนะคะพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยจะทำให้เรานะคะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ยังทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ไม่เจ็บป่วยอีกด้วยนะลูกนะซึ่งการนอนหลับพักผ่อนนะคะเด็กๆก็ควรนอนหลับพักผ่อนนะคะอย่างต่ำ8ชั่วโมงนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆนะคะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอเวลาที่นักเรียนมาเรียนนะคะก็จะไม่รู้สึกสดชื่นนะคะจะรู้สึกง่วงนอนเนาะแล้วก็ทำให้สมองนะคะเราพัฒนาไม่เต็มที่นะคะในด้านการเรียนรู้นั่นเองต่อมาค่ะข้อ2นะคะการจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้น่าอยู่น่าอาศัยนะคะเช่นการจัดสิ่งของให้เป็นระเบียบนะคะหรือว่าการหาแจกันนะคะมาใส่ดอกไม้แล้วก็วางในบ้านของเรานั่นเองยกตัวอย่างนะคะเช่นวางในห้องรับแขกเนาะเวลาเราเห็นนะคะเราก็จะรู้สึกสดชื่นนะลูกนะเพราะว่าดอกไม้เนี่ยนะคะสีของดอกไม้หรือว่าต้นไม้นะคะเด็กๆจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็กระปี้กระเป๋านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆข้อ3นะคะการรู้จักให้อภัยนะคะแล้วก็ยอมรับข้อบกพร่องของคนอื่นนะคะซึ่งข้อนี้ก็สำคัญสำหรับเด็กๆเหมือนกันนะคะการรู้จักให้อภัยนะคะเวลาที่คนอื่นหรือว่าเพื่อนๆของเราทำผิดนะคะนักเรียนก็ต้องรู้จักการให้อภัยเขาด้วยนะลูกนะและเราก็ต้องยอมรับว่าคนทุกคนนะคะในโลกนี้มีข้อบกพร่องทุกคนนะคะไม่มีใครที่จะ ตามใจนะคะหรือว่าทำถูกใจคนอื่นไปซะทุกเรื่องนะลูกนะซึ่งข้อนี้นะคะเด็กๆก็ต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนด้วยเนาะ ต่อมาค่ะข้อ4นะคะเมื่อมีปัญหานะคะเราก็ควรรีบปรึกษา พ่อแม่นะคะ ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูนะคะ เพื่อให้ช่วยหาทางแก้ไขให้กับเรานะคะ เช่นนะคะ คุณนายกตัวอย่างเด็กๆนะคะ มีปัญหาในด้านการเรียนนะคะ หรือว่าเด็กๆไม่เข้าใจในเนื้อหาเนี่ย เด็กๆก็ควรเข้ามาหาคุณครูใช่ไหมคะ แล้วก็ขอคำปรึกษาว่าหนูไม่เข้าใจในเนื้อเรื่องนี้ค่ะ คุณครู คุณครูช่วยอธิบายให้หนูฟังได้ไหมคะ อันนี้นะคะ พอคุณครูรับทราบนะคะ ปัญหาของนักเรียนแล้วเนี่ย คุณครูก็จะรีบหาทางแก้ไขให้นักเรียนนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลานักเรียนมีปัญหาอะไรนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะปรึกษา บุคคลแรกเลยนะคะ อยู่ที่โรงเรียนนั่นก็คือคุณครู ส่วนอยู่ที่บ้านนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อ 5 นะคะ ก็จะเป็นการทำงานอดิเรกนะคะ หรือว่ากิจกรรมในชอบกิจกรรมที่นักเรียนชอบในเวลาว่างนั่นเอง คุณนายยกตัวอย่างงานอดิเรกนะคะ ที่เด็กๆชอบอาจจะเป็นการวาดภาพนะคะ การอ่านหนังสือ ซึ่งกิจกรรมหรือว่างานอดิเรกตรงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงงานนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ หรือว่าทำให้จิตใจของเราเนี่ย สบายนะคะเด็กๆ เช่นการวาดภาพ การอ่านหนังสือ การดูการ์ตูนนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ในข้อ 10 นั่นก็คือข้อสุดท้ายของวันนี้นั่นเองค่ะ สำหรับสุขบัญญัติในข้อ 10 นะคะ นั่นก็คือการมีสำนึกต่อส่วนรวมนะคะ แล้วก็ร่วมสร้างสรรค์สังคมนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการมีสำนึกต่อส่วนรวมเนี่ย แล้วก็ร่วมสร้างสรรค์สังคมเนี่ย ก็จะทำให้นะคะ สังคมของเราน่าอยู่นะคะ เด็กๆ ซึ่งจะส่งผลให้ทุกคนในสังคมเนี่ยมีความสุขนะคะ และเราก็สามารถปฏิบัติได้ดังข้อต่อไปนี้เลยนะคะ ดูที่หน้า 115 ค่ะ ข้อ 1 นะคะ นั่นก็คือการคัดแยกขยะนะคะ ก่อนทิ้งลงในถังขยะทุกครั้งนั่นเอง ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ คุณแอดก็เคยสอนเด็กๆไปแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งถังขยะเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดกี่สีลูก มีทั้งหมด 3 สีนะคะ นั่นก็คือสี เหลืองนะคะ สีน้ำเงิน สีเขียว เอาคุณแอดลืมไปนะคะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ อีกสีหนึ่งนั่นก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เด็กๆไปทิ้งขยะเนี่ย เด็กๆก็ควรแยกขยะก่อนนะคะว่าเป็นขยะประเภทใดนะคะ แล้วก็ต้องนำไปทิ้งที่ถังใดนะคะ เช่นขยะอันตรายเนี่ย เด็กๆก็ควรเอาไปทิ้งที่ถังสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ เด็กๆก็ควรเอาไปทิ้งที่ถังขยะสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเขาสามารถนำไปใช้งานหรือว่านำกลับมารีไซเคิลใช้ใหม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะข้อ2นะคะ การใช้ถุงผ้านะคะแทนการใช้ถุงพลาสติกนั่นเองนะคะ ซึ่งการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นการช่วยให้โลกเรานะคะไม่เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆเพราะว่าถุงพลาสติกนะคะเวลาเราใช้ไปเนี่ยหรือว่าเวลาเราทิ้งไปนะคะ มันไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะลูกนะแล้วก็จะรีไซเคิลยากมากนะคะ ฉะนั้นนะคะเขาจึงรณรงค์นะคะให้เด็กๆใช้ถุงผ้ากันนั่นเอง ต่อมานะคะในข้อที่3นั่นก็คือการใช้น้ำและไฟฟ้าในบ้านนะคะหรือว่าโรงเรียนอย่างประหยัดนั่นเองนะคะซึ่งน้ำและไฟฟ้านะคะก็ถือว่าเป็นทรัพยากรสิ่งแวดล้อมของเรานะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะคะเด็กๆก็ควรที่จะใช้อย่างประหยัดนะคะแล้วก็ใช้อย่างรู้คุณค่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อ4นะคะไม่ทำลายทรัพย์สินของส่วนรวมเช่น ไม่ขีดเขียนนะคะบริเวณกำแพงโรงเรียนหรือว่าผนังห้องเรียนนั่นเองค่ะนี่ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆต่อมาค่ะข้อ5นะคะในข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการปลูกต้นไม้นะคะในบริเวณบ้านแล้วก็โรงเรียนให้ร่มรื่นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนนะคะในหลักสุขบัญญัติแห่งชาติไปครบทั้ง10ข้อแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ ในการสรุปนะคะเด็กๆตั้งแต่ที่เราเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่ข้อ1นะคะจนถึงข้อที่10มาแล้วนะคะเขาบอกว่าการปฏิบัติตนนะคะตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ย ก็จะทำให้ตนเองนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะนอกจากนี้นะคะเด็กๆก็ยังทำให้ครอบครัวของเรานะคะเกิดความอบอุ่นและสังคมของเรายังน่าอยู่อีกด้วยค่ะ เด็กๆนะคะก็อย่าลืมไปทบทวนและก็ปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง10ข้อกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณแนทก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะเนื่องจากหมดเวลาในรายชั่วโมงสุขศึกษากันแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณแนทในรายวิชาสุขศึกษาในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ